สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supawadee Anuyahong รหัสนักศึกษา 62115239120 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้จะมาสรุปในหัวข้อเรื่อง นันทนาการคือวิถีชีวิตค่ะ นันทนาการคือวิถีชีวิต คือการที่เราทำกิจกรรมในเวลาว่าง เพื่อให้เกิดการผ่อนคลาย เพลิดเพลินและสนุกสนาน ผลจากการทำกิจกรรมนันทนาการคือ ความสนุกและความพึงพอใจในทำกิจกรรมนั้นค่ะ นันทนาการแบ่งได้เป็น 11 ประเภท 1. งานศิลปหัตถกรรม เป็นงานฝีมือหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่น เย็บปักถักร้อย วาดรูป แกะสลัก เป็นต้น 2. เกมและกีฬา เป็นกิจกรรมที่สนุก ท้าทาย เสริมทักษะการเคลื่อนไหวของร่างกาย เช่น การเล่นฟุตบอล การว่ายน้ำ 3. การเต้นรำ เป็นกิจกรรมที่ใช้จังหวะสร้างความสนุกสนาน เช่น การเต้นฮิปฮอป รำไทย และลีลาศ 4. การละคร เป็นกิจกรรมที่ให้ความบันเทิงและสะท้อนถึงสภาพจริง เช่น การดูภาพยนตร์ การดูละครเวที 5. งานอดิเรก เป็นกิจกรรมที่สามารถเลือกทำได้ตามความสนใจ เช่น ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ 6. ดนตรีและร้องเพลง เป็นกิจกรรมที่ให้ความบันเทิง ผ่อนคลายความเครียด ด้วยการร้องเพลง ฟังเพลง และเล่นดนตรี 7. กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมนอกเมือง เป็นกิจกรรมนอกสถานที่ เช่น การท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติ ภูเขา ทะเล และน้ำตก 8. วรรณกรรม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะความรู้อย่างสร้างสรรค์ เช่น การอ่านหนังสือ การเขียนบันทึกเรื่องสั้น การเขียนบทความ 9. กิจกรรมทางสังคม เป็นกิจกรรมที่กลุ่มคนจัดขึ้นเพื่อเกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เช่น งานวันเกิด งานแต่ง และงานบวช 10. กิจกรรมพิเศษตามเทศกาลต่างๆ เช่น วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันขึ้นปีใหม่ 11. การบริการอาสาสมัคร เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น การบริจาคโลหิต การบำเพ็ญประโยชน์ เป็นต้น ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ